จ้ะพี่น้องมาหอดก็ได้ Parasol แล้วโอ้ดอกบานๆเลย
ตัดเด้อบาดนี่
ไปซุปเอาไปซุปเอาสินมันออกได้หรอยาย อืม มันมัน ดอกบักใหญ่เลยเห็นบ่ อืมตัดออกสินจังบ่หักเนาะ
มันจะมาหัก
นี่จ้า Parasol ดอกหนึ่งสวยๆเลย
อีกแล้ว
โอ้ยมันอยู่มือนี่มัน
หานมัน ไปต่อไปต่อ
เปล่าเปล่าแต่ดอกนี่แล้วจ้านี่
คุณอีกดอก ตัดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง บ่เห็นเด้อนี่
<laughs> ยายท้องเห็นแต่ดอกบานๆใหญ่ๆเปิงคือ <laughs> เพิ่นละว่าพูนพูนเพิ่นว่า
มันก็สีเดียวกันอืม มันก็สีเดียวกันกับใบไม้คักเนาะ
<laughs> แต่อยากหัวมาเก็บเห็ดม้วนม้วนมานำผู้เฒ่า <laughs> บานเอามาพี่ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแยกสายตาแยกเอง
สายตามันแยกเองมันบ่เห็นหง
เอาผุ่นย้ายปลา Parasol วานี่
ป้าปลาช่วยนี่เฮาหานี่ล่ะพุ่น
เอาจ้ะโอ้นี่ดอกหนึ่ง
ได้เห็ด
สวยๆเลย
ได้เห็ดไปซุปแซ่บๆแล้วพี่น้องบัด
ยายทองว่าอยากได้ Parasol ขึ้นมาหอดได้เลย
อืม ได้อีหลีเลย
<laughs> มัน Parasol มือนี่
พุ่นดอกนึงไป เอาละเด้อบัดนี้พี่น้อง
เอาไปซุปไปทอด แซ่บคือกัน
เฮ็ดสนิทเส้นแซ่บแท้เด้นี่
พูดดอกว่ามันตั้งอยู่พุ่น
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วบ่ไปไสก็ได้ได้เฮ็ดอยากได้แล้ว
อืม โอ้ปลานั่นก็สิออกเด้อ
นี่เฮาหาอยู่เลาะนี่ละ
ปลานั่นแม่ยายที่ยายส่วน
โอ้ย
พุ่นสองดอกน้อยพุ่น
เอา เออ
กำลังคืนพี่น้องเอ้ย
หาเฮ็ดอันนี้ละเฮามือนี่
สี่ดอกอีหลีพุ่นดอกตูมดอกหนึ่ง
หาดอกตัวสันกับดอกนี่
อืม ห้าหกเจ็ดพุ่นละ
อืม ได้เห็ดอยากได้แล้ว
อ๋อดอกงามคือกันเนาะ
เอออยากกินซุป
ยายปลาผุ่นไหม
ไป
ปอดเป็นตะหลายอีหลีเด้
ไป
ปอดมือนี่เฮ็ดแหม่มากระดอกกระเดียแท้
ไปบด อืมไปบดสุโคกบาทนี่พี่น้อง
เอาตาหน่อยไปเลยเด้อจ้ะนี่ก็สิเต็มแล้วเต็มตาแล้ว
เอาละได้นี่
จ้ะตัดเลย พร้อมทุกสถานการณ์
ไปซุป ปูนซอกน้อยๆ
กันยังว่าสองดอกดีเนี่ย
นี่ดอกงามพี่น้อง
ดอกนี่งาม ปุปุอิปิอยู่
อืมโอ้ย
ไปจ้ะไปอีกดอกบานดอกนึง วายุป่านี่มันออกเห็ดหยังออกเห็ดอันนี้บ่
เออ
โอ้บ่ได้ย่างแล้วจะเทียเนาะ
เฮาก็ย่างไกล
บ่เคยย่างจักเทีย
ตอนนั้นมันมันมีอยู่แต่ว่ามันสิห่างมันบ่ทันหลายจังซี่แม่ข่อยว่าได้นี่
อืมบ่ซุ่มเนาะ
อืมมันสิเกิดมันน่องมาแน่งมานะ
อืมโอ้หมุนเอาเพื่อออกให้เพิ่นเห็นแน่
นี่พี่ เห็นบ่พี่น้อง
เออ โอ้ยอยู่สูงแห้งเนาะ
อืม
ปากกะค่ากะตาไปสิผ้ากะตาของงาไม่ล่มอีกแล้ว
มันหก อืม มันหกมันหก มันขึ้นอยู่ในโอ้ยน้ำเกาะ
เด้อ
โอ้ยตาสะอ่อนทะดอกนี่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งดอกนี่จ้ะ
เบิ่งเอาเด้อ
ขายาวสุดซอยเลย
ขอยเหยียบน้ำลงก่อนนะ
อืมเอาเลย สูงคัก
อุ้ยเราสมบูรณ์
อืม ฝนดีปีนี้
อุ้ย
น้องเห็นอีกว่าดอกหนึงดอกนี้ยายท้องพ่อนี่บานๆนี่
ดอกบานยายท้องพ่อ
<laughs> ยายท้องเห็นแต่ดอกบาน
เห็นดอกบานถ้าดอกจุ่มอยู่ข้างๆจังสิเห็น หันดอกจุ่มดอกเดียวบ่เห็น
อืม จ้ะ
ดอกเลยพี่น้อง
หนึ่ง อืม Parasol นี่หมานหมาน
สะใจเลยมื้อนี้เก็บ Parasol
ถึกใจถึกใจ
อืม ไปซุปบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมันแซ่บ
ไปซุปแท่นเห็ดเฟี้ยงล่ะจ้ะคือกันเลยคือเห็ดเฟื่องบานเฮาเนาะ
เออ อืม อยู่นี่
อยู่ในป่า
ปลาไม่
เอาลื้อออก
อืม
โอ้ย คือทางเกิดเฮาก็บานเนาะ
เห็ดหัวกระบาน หัวก็ออกอาทิตย์อาทิตย์นี้แล้วมันบ่ทันได้เฒ่าแหม
ถึกแดดว่างหันนี่แล้วฝนมาแล้วก็แดดออกสองสามมื้อเฮ็ดมาเลย
เออ โอ้มันสิได้เต็มตาอีหลีตัวนี้
ใกล้แล้วจ้ะตาดิใกล้เต็มละ ป่าหกเอา
ปลามันหกเนาะมัน
จ้ะ
เกิดเห็ดอันนี้มันมาเกิดน้ำปลาจังสี่
โอ้ยเห็ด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 
เอาเห็ดกะหล่ำพร้อมบัดนี้พี่น้อง
อืม ตัดขามา
ต้องเอาใส่
แต่พี่น้องดอกตูม งามๆซะล่ะ โอ้ยล่ะ หมูเจอกก็งามคักเนาะผู้งามผู้เอียงคักเนาะขาโยกโยกซะล่ะ
ได้กินสมใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาอันนี้เพิ่นออกก่อน
สินปะ
อืม เฮาออกไปเฮาไปแกะเฮาก็บ่กินดอก
พูนดอกหนึ่งอยู่รออันน่ะ จ้านี่ดอกหนึ่ง โอ้ยหาง่ายแห้งเห็ดอันนี้
อืม ย่างเลี้ยวหาเอา ถ้าอันดอกตูมมันบ่เห็นได้หั่นเนี่ยมันสีอันแม่เต็มแม่คือเบิ่งเอาว่ามันหลายส่ำใดอยู่วงนั่นน่ะ
อืม จ้าพี่น้องดอกนี้ เอาดอกนี้ไว้โฟกัสได้ผุนโฟกัสดอกผุนมาเห็นดอกนี้ก่อน
อืม
<laughs> โฟกัสดอกผุนแต่ว่ามาต่ำดอกนี้ก่อน
ตำดอกได้เอาเลย
เออหลายเนาะ ไป จ้าพี่น้องหนึ่งดอกหนึ่งดอกอ่ะ
เฮ็ดอันนี้บ้าน
จัดไปหนึ่งดอก
คุณบ่แม่นบอกอีกดอกนึงบานเพื่อเบอร์ขาวอยู่พุ่น
โอ้ยเห็นไก่เด้อวะ
ตาหากินเลยล่ะเนาะ
ว้าถูเห็ดเอียงงามมันก็เหลือแต่
นี่เห็ดชนิดเส้นแสบรุ่นนี่
อืม ขาวๆอวบๆงามๆเลยเอา ถอนเอา
นี่ล่ะกำลังเห็ดชนิดเส้นแสบนี่อันนี้
อืมเดี๋ยวยายเอาดอกนี้แล้วเดี๋ยวดิย่างไปเอาพุ่นยายไปถ่ายอยู่ดอกกะหล่ำเด้อ
เออ เออ
เดี๋ยวสิไปเอาไม้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวดิไปเอาเห็ดดอกนั้นก่อนเด้อ
เออไปฉัน
เดี๋ยวพี่น้อง Parasol กำลังออกเอ้ย มีดอกหนึง โอ้ย ข้อหัก ข้อหักไหมจ๊ะ นี่บ่ได้เอามีดมาไหม นี่ลืมถือมีดมาว่าสิมาเอาดอกเดียวว่าซะ Parasol อีกแล้ว
ปลาสวยอีกแล้ว สามดอกเรียงกันเลยพี่น้อง
เลี้ยงมันออกก็ออกเป็นหมู่เพื่อนเป็นแถวเลย ไป เห็นเห็ดเผิ่งอยู่ตอนหน้าหรือว่าก็เลยลงมาเบิ่งหามันมีว่าซั่นมันผัดบ่แม่นป่าเห็ดเผิ่งมันเป็นป่าเห็ดอันนี้
นี่ มีมันมีหมดสุอันละ
โอ้ย เห็ดหยังแดงๆเผิ่งเลือดเด้น่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งเลือดตัวนั้น กำลังเกิดนั่น
อืม จ้ะมาเอาอีกดอกหนึ่ง วนหาหม่องเขาเกินป่าหก
หมุนพี่น้องหมุน
ม่นม่นม่น
หกกระบอกหกอันปันใดดอก
อืมหกงาใหม่ซื้อต้นสน
ต้นสน อืม
มันเกาะ
มันแห้ง
ดอกใหญ่สะใจ
โอ้ยต้ม
Parasol เต็มตาเอารถมือนี่กัน
ต้มสุปโอ้ยคัก
บ่หันหอดปลาพุ่นเด้อนี่หันหอดปลาพุ่นแล้วสิหนาว
อืม ว่านหอดว่านหอด
หนาวแบกเห็ด
ยังมีอีกอยู่อืม แบก
จ้ะย่างมาข้างทางจังได๋พ่อ Parasol โอ้ย นี่ Parasol งามๆเลยจ้ะ เอาสินแล้วออกก่อนเพิ่นว่าเอาสินมันออกไปให้มันเป็นเชื้อว่าซั่นอย่าเอาเมื่อนะเอาเมื่อเฮาก็บ่กินอ่ะเนาะ สินออกก่อน อ่าดอกนั่นก่อนบ่เอา
ดอกก้อนมันอยู่ใกล้
ซุ่มๆให้เพิ่นได้นะ
อ่ะ
จัดเลย งามๆมามา
เฮ็ดจ้อแล้วจ้อ
อ่ะ
แต่สุกแล้วมา
อืมบ่ต้องไปแย่งกันน้ำข้าเจ้าดอกปลาพุ่น
เพราะว่ามันจะเห็นได้นี่
จ้ะพี่น้องกำลังขึ้นบัวพุ่นยังว่าเร่งแต่ทางหนานบ่มีหมู่บ่ยังว่าอยู่
อุ้ยจะมันสมบูรณ์คักซะ
เนาะ
อืม
งามพร้อมกำลังบวก
งาม
พี่น้องเบิ่งตาดิเต็มแล้วเด้อ
มีแต่ Parasol อ่อยต่อยในฟาน
Parasol นี่ ตาใหญ่นะคะเต็มแล้วค่ะ จ้านี่พอดอกตุ่มๆนุ่มๆงามๆเลย
แล้ว งามเอาละเด้อพี่น้องกัน สินบ่มี เด้อนี่
ไปจัดไปเยอะมากเต็มตาเต็มตา
เต็มตะกร้าเต็มตะกร้า
พอดีเดี๋ยวสีเขียนบอกยายหน่อยมาเอา
ไปสุด
ไปนี่นี่ดอก
อุ้ยดอกเห็ดคักพี่น้อง
บานเพอเบอร์เห็นดอกนี่ละดอกแรกใหญ่ค่ะ <laughs> ถ้าบ่เห็นดอกแม่ก็บ่เห็นลูก นี่บานแห้ง ดอกใหญ่ค่ะว่าตัด
ตัดบ่ตัดบ่ได้มันสิเละ
ซิมอนนะซิมอน จะวิธีการตัดนั่นตัดออก
คือกันแล้วกับตัดเห็ดละโงกบานบานเฮาเออ
ก้านดอกไว้ อือคือเห็ดละโงกบ้านเฮา
ถ้าบานเฮาไปเก็บเห็ดละโงกดอกบานเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม มันจังบ่มุนเนาะ
อืม
ดอกตูมเฮาก็เลี้ยงไว้ไปจ้ะ มางามแท้จ้ะเบิ่งสีแล้วแม่โอ้
อุ้ยสมบูรณ์พี่น้องพุ่นขาเบิ่งขาเนี่ย
ทั้งสีทั้งขาป้าโถ
อืม พุ่นน่ะ
สีเข้มเนาะ
อืมแล้วสมบูรณ์เด้
เออเอาสินแล้วออกนั่นน่ะหลุดออกหลุด
อุ้ยสินจังได
บ่แม่นสิน
บ่แม่นสินอือสินแล้วอยู่ในพุ่นแล้วสมบูรณ์ซื่อๆ
ติ ป้าติ
อืม
ไปซะ
ไปไปต่อเอาดอกไม้ต่อ
อันนั้นดอกหนึ่ง
มามามา ดอกบานก็มีพุ่นพี่น้อง ดอกนี้บ่สมบูรณ์ปานใดนี่
อืมบ่คักคือดอกว่าหั่นนี่
อืมบ่คักคือดอกที่ในมือ
เทียบให้เพิ่นเบิ่งน้ำแหน่ว่า
อ่ะ
ดอกสมดุลบ่สมบูรณ์เบิ่งแหน่จ้ะ
นี่ดอกนี่ สมบูรณ์ดอกเพิ่นนี่บ่สมบูรณ์ปานใดนี่เพิ่นเป็นสีแข็งแข็ง
คนละอย่างเลยเนาะ
อืม เป็นสีกองจัง
วานไมโครโฟน
พูน่ะ
แหน่ดอกเห็ดแหม่
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง ไปต่อไปต่อ
เอ้า
งานเด็ดตัดเห็นบ่เพิ่นดี อย่าสิว่าเห็นเบิดได้ขอยบ่เห็นได้นี่ดอกนี่
เต
อืม บ่เห็นก็ยังวะ
หาซอยกันแล้ว
หาซอยเด้อพี่น้อง
ไข่ตัวห้ามบ่แว่พุ่นสมใจอยาก
เอาออกแล้วใช่ปะ
จ้าดอกนึง เห็ดขั้นหมเห็ดขั้นหม <laughs> กินได้เด้อจ้า Parasol
ข่อยบอกอยู่ตัวให้ปูโน่พาเรามาเก็บอยู่หน่อยอะเคลียร์เขินนั่น ปาดอันนี้ก็สมบูรณ์นี่เบิ่งขาเรา
ขายาวลางซางอยู่
อืมขาเราก็สมบูรณ์ พุ่นน่ะ
อาดลาด พี่น้องดอกนี่แม่
ปาด ถ้ามันถ้ามันเล่าบานนี่สมบูรณ์แท้เด้เบิ่งขาเราเนี่ยนี่
อืม กำลังอวบกำลังออกใหม่ๆเลย
อืม ขาเราสมบูรณ์ปานพุ่นน่ะ
Parasol ออกละเด้อพี่น้องเอ้ยไปเอาเด้อ
กิน
ค่ะจ้ะว่าอีกแล้ว
เอาเด้อพี่น้อง
อุ้ยหลายแห้งหลายแห้ง
หลายหลายสมใจคัก สมใจอยากได้เฮ็ดอันนี้มื้อนี่
เห็นบ่ดอกหนึ่งพุ่น
ก็ได้อีหลีเออ
ตั้งพอบ่อยอยู่พุ่น
เอาอีกเอาอีก ได้สะใจสมใจมื้อนี่ก็ได้ บ่ผิดหวังจักเทื่อพี่น้องขึ้นโคกยามใด
สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้ามาปลาละเด้อหอดเครื่องทางแล้วบ่แม่นเครื่องทางดอกจ้า ไก่เติบไก่เติบมื้อนี้ มื้อนี้มานหมานพี่น้องเบิ่งตาดิอันนี้คือเห็ด Parasol เด้อนี่ จ้า โอ้มื้อนี้เห็ด Parasol หมานคักหมานคักหมานแน่ เดี๋ยวข้าไปเบิ่งเด้อจ้าว่าสิได้เห็ดบ่
มาพี่น้อง
เออมันได้แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าสิได้หลายบ่พายเซอีกบ่พายเซคักคักละมื้อนี้
เออ เอา ฮือเฮะฮือเฮะ
ไปจ้าไปจ้าพี่น้องเบิ่งเห็ดเผิงเอ้ยบ่แม่นเห็ดเผิงเห็ด Parasol หนึ่งสองสามดอกอ่ะยายตัดตัดตัด
เอาเด้อบัดนี้
ขาโยกยาวแห้งเนี่ย
สมบูรณ์พร้อม
โอ้ยน้องหมูเจ้าก็งามค่ะ มันข่อยจนบ่มีหม่องใส่แล้ว เอาเห็ดอีหยังคือคือเห็ดขาวเถอะนะแม่ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มงามๆนี่ไหม เห็ดหยังล่ะยาย
เฮ็ดหยังก็บ่รู้จักแล้วล่ะ
เป็นตากินได้เนาะ
เป็นตาอยู่เฮาบ่อยากว่ะ
งามงาม
อืมเอาอีกแล้วเด้อ
อือ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไล่ไปเลยทีละดอกทีละดอก โอ้ย งามแฮงงามแฮง
สมบูรณ์ ไปพี่น้อง
สามดอกอวบๆสวยๆ เอายาย โอ้ยเห็ด Parasol Parasol คืองามแท้
สวยงามๆพี่น้อง
งามปะ อ๋อเบิ่งดอกเห็ดนะ โยกคากทายไก่บ่ได้ได้บ่สุดดอก ดอกก็ใหญ่ก็มือคนแล้วคุณ
ว้าติโต
ไปไปต่อจ้ะหลายคัก ออกเป็นหมู่เป็นหมู่คือกันนั่นล่ะคือเห็ดเผิงเลย ออกเป็นหมู่บาดงามค่ะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นต่อขึ้นต่อ
ไปต่อเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะ จ้ะดอกหนึ่งเอาตัดเลยตัดเลย ถอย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 
ถอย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 
ถอยถอย
ถอยถอย
ออกเป็นหมู่ออกเป็นหมู่
มีเห็ดกะหล่ำก็มี
เด็กแต่ว่าน้อยโพด
น้อยๆ
มา ไปเข้าไป โอ้ยลบลบงาใหม่ก่อน
อือ อือ
โอ้ยงามแห้งงามแห้งไปต่อ พี่น้องเบิ่งเห็ด Parasol บ่แม่นดอกน้อยเด้นี่พุ่นแม่มือนี่แม่
เบิ่งเบิ่ง สมบูรณ์คัก
เต็มมือพุ่นเด้น่ะแม่เอายายมาตัดมา โอ้ยขาย่างสุดซอยเลย
สมบูรณ์สมบูรณ์พี่น้อง
เอาไปต้มแล้วก็ซุปเด้อจ้ะอันคือเห็ดเฟี้ยงเฮาแม่เอาขาแล้วออกนะ
อืม อืม
นั่นแหละ จ้ะโอ้ย มาออกไปหมู่เด้อบ่ได้ออกผู้เดียวเด้อ
เมื่อหอดนี่ก็ต้ม
ไปไปเอาดอกทั้งหนาบัดที่นี่
ต้มซุปเลยแล้วพี่น้อง
อันจ้ะดอกหนึ่ง
มีต่อมีต่อ
สวยสวยเลย
อืขาสมบูรณ์ มีแต่ดอกสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยเห็ดมือนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ไปต่อจ้ะ
คักคักมีอีกมีอีก
ดอกข้างหน้าอีก
ไปต่อไปต่อ โอ้ย
อืมของขา
ปาดขาพุ่นนี่ไหม เงาอาดลาดแท้เออ
สูงอัดหลาด พูดดอกหนึ่ง
ติด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
มองมองมอง
เดี๋ยวขึ้นมาดอกนี้ก่อนจัง
มองมองมองพี่น้องมอง
เออ อุ้ยอะไรวะ
มอง
ขาเป็นยังวะ
เกือบบ่ยางลงมาเนาะนี่เนาะ
อืม จะได้อีกดอกหนึ่ง
กระสันบาน อืมนี่ลูกเรา เอาไปพี่น้องเธอสิฮอดวันอาทิตย์หน้าเธอสิได้มาอีก
คุณน่ะเต็มกำมือทักดอกหาดอกเนาะ
อืม ฮะ
สุดยอด
อืม
ตาไว้ม่วงใส่แล้ว
เอาแล้วเด้อ
อืมสะอ่อน Parasol เบิ่งเอาตัดเอาตัดเอา
อุ้ย
ไป
ได้กินโอ้เอาฮะพอน เห็ดนั่น
ป้าเถอะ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 งามแห้ง
เอาแล้วพี่น้อง
หลายคัก
มืออื่นได้เวียกละคอย ซุปเห็ดเบิดมือละมืออื่น
งานเยอะ จ้ะดอกนึง โอ้ยบ่อึดบ่อยากตอนนี้เห็ดก็ได้
เห็ด Parasol กำลังออก มันออกงามนี่ Parasol นะ
หนูก็ออกคักออกแน่โพโอ้ยสวยๆเลย
อืม อืม
อืมงามงามสีนออกสีนออก
อุ้ย สะใจเด้พี่น้องเอ้ยเก็บ
เอา
เอาอีกแล้ว
โอ้ย Parasol มาอีกแล้วเด้อ
เห็นอีกแล้วทางเมื่อพี่น้อง
มันคักมันเนี่ยข่อยบ้านออกจากป่าอยู่
อืม
Parasol ข่อยเต็มถุง
ไปต่อไปต่อ
อ้าย my god my god my god ไป
พี่น้อง
ตัดเลย
พอดีเลยมืออื่นได้เวียกพี่น้อง มืออื่น
ดอกหนึ่ง Parasol
ดอกนึงพี่น้อง
โอ้ยเน้นเน้นแขนแขนเลยมือนี่
เน้นๆแข็งๆเลย
พาราโซยเน้นเน้น ใครบ่เคยกินไปลองกินเด้อจ้าแซ่บอย่าว่ากินบ่ได้
เห็ดชนิดเส้นเห็ดชนิดเส้นแซ่บก็หมูก็อันนั่นผุนอืม
อืมชนิดเส้น เฮ็ดซุปล่าๆคือบ้านเฮาก็ได้
ปนคือปนเห็ดเฟื่องบ้านเฮานี่จะแซ่บคือกัน
Parasol มาอีกแล้ว เอาเบิดมือละมือนี่
ปริเมื่อ
Parasol
เห็นบ่มีตีเอาเบิด บ่มียางไก่พี่น้องเห็ด
ไป
Parasol นี่
หมานเฮียหมานแห้ง
อืม
สีเดียวกันกับปลาได้เดี๋ยวนี้ สีเทาเลย
อืมดอกตูมเพิ่นนั่นสิหายากจักหน่อยอยู่
อืม
ดีแต่เพิ่นสูง
แดดกระซอง สวยเหรอเด้นี่
สิบเอ็ดโมงแล้วอยู่ยังอยู่
โอ้ยบ่หันออกจากป่าอยู่
เออยังอยู่โคกเดียวอยู่
ป้าตะกี้ได้สองปลาเหรอเด้
ไปไสก็บ่เป็นอืม วนไปวนมาอยู่เนี่ยมันมีเห็ดเนาะ
นั่นไปเบิ่งดอกนั่นกันนะ อันนี้จะดอกหนึ่งอยู่เป็นหมู่สี่ดอกห้าดอกก็อยู่เป็นหมู่นี่ล่ะ
อืม แม่น
ขากลับขากลับ ตาพี่น้อง Parasol ดอกงามคักตัดขาลมตึม <laughs> ตัดขาลมตึมแล้ว เอานี่ออกไว้ หนึ่งดอกแล้ว จ้าอีกสองดอก ตัดขาลมตึมโว้ย ขนาดตัดอยู่ลมเหรอ หักก็ จ้ะเอาสินออกก่อน เอาสินแล้วออกก่อน งามๆเลยสองดอกจ้ะ อ่า Parasol อีกหนึ่งดอก ตัดขาลมตึมอ่านมาแล้ว งามเลยจ้ะไปต่อจ้ะหลายแท้ Parasol สองดอกสองดอกสวยๆค่ะ หนึ่งดอกล้มไปแล้วนี่ดอกที่สอง ล้มลงไปอีกแล้วครับ สองดอกจ้า Parasol อีกดอกนึง อ่อนๆงามๆเลย ถิ่มปองงองเดี๋ยวไปเอาอีกดอกนึงขวมทางก่อน นี่จ้าดอกนึง ดอกน้อยว่ะ โอ้ยหัวสักด้วยเดี๋ยวนี้สองดอกจ้ะ จ้ะ Parasol Parasol เอาสินแล้วออกก่อน ตัดขาเด้อ ตึม นี่นะเขาก็ตัดแบบนี้ จังบ่อน จังบ่ไปหักในกระตา Parasol ดอกหนึ่ง Parasol Parasol งามๆเลย สวยงามมาก ไปจ้ะ จ้ะ Parasol ดอกหนึ่ง เฮ้ยนุ่มๆเลย ตัดขา จ้ะ อีกหนึ่งดอกจ้า เห็ด Parasol ออกละเด้อ เอาขาแล้วออกก่อน จ้ะอีกดอกหนึ่งเอา ดอกหนึ่ง เอาสิแล้วออกไว้ก่อน จุ่มนี้ได้สองจ้ะ จ้าดอกน้อยดอกหนึ่ง เฮ้ยยายยังล่ะ จ้ะพี่น้อง Parasol ดอกหนึ่ง ล่มตึม ก็ล่มตึม สองดอกแล้ว นี่จ้าดอกหนึ่งดอกใหญ่ใหญ่ ล่มตึม สามดอกจ้ะ นี่จ้าดอกหนึ่ง อีกสองดอก ดูสิ สวยๆเลย สองดอกจ้ะ นี่จ้าหนึ่งดอก อืมลมตึมเลย งามๆจ้ะ นี่ไงเจออีกหนึ่งดอกแล้ว อืม ติดจ้าดอกหน่อยดอกหนึ่ง ได้สองดอกจ้าป่านี่ หลายหลายกำลังออก เบิ่งเห็ด Parasol แต่ที่เห็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าดอกไหม มึงจะว่ามันเกิดจังไดเก้าดอกนี่ ปอพวกนี้สิตัดอย่างรวดเร็วนะจ้ะชิวๆเลยเด้อปะ น้องตัดมาหมูเบิ่งหันนี่หมูเดียวเลยนั่นมันออกกระจายกันอยู่เนาะแต่ว่าหมองนี่มันเกิดเป็นเจ็ดแปดดอกนี่จ้ะทั้งเบิด ชักดอกนับเอาเป็นเศร้า โอ้หลายหลายไปต่อจ้าไปต่อพี่น้องเบิ่ง
โพดโพโพดโพ
Parasol ขาบักเงาตัดกันเด้อ ลงตึมแล้ว โอ้ยขาเงาแห้ง นี่ ไปจ้า โอ้เมีย น้อง Parasol งามๆตัดขาตัดขา ตัดขาลงตึมอีกนานนี่มอ
ลวกไว้จะใส่ต้มยำ
ดอกงามแห้ง
โมเมนโมเมน ข้างใต้เป็นดำๆเป็นอันลวกไว้จะใส่ต้มยำสักตัว